โอ้งัวใหญ่บ่เอาบ่
ว่าไง
เอาบ่
นี่เอาตอนนี้เราใจนะ
เอากระจูงเมื่อเลยนะมีเงินซื้ออยู่บ่
จะตรงนี้บอก
เออกระจูงมาบ้านเฮานี่ ไอเดียน
ฮะ
ไอเดียนพี่นี่นี่นี่ น้ากำลังถ่ายวิดีโอนี่
มัวปืนตัว
เออ เช้าวันหยุด
มัวปืนตัว
ท่านประธานโต้
มัวปืน
งัวเพิ่นบ่
อือ
ท่านประธานโต้
เอาไป ไปอะไร
ขี่จักรยานไฟฟ้าหาชมวัว ซื้อวัวกลับบ้านนี่ไงโต้ตัวตัวใหญ่ๆนี่เอาไหมนี่
เอาทุกแรงเลยตัวน้อย
มีตังค์ไหมล่ะมีตังค์ไหม โต้มีตังค์ไหมล่ะ นั่นเด็กตัวน้อยๆนั่นเอาวะ
เอาน่ารักมากตัว
<laughs>
น้อย
ไปไปเอาตังค์กับแม่มาซื้อไป กลับปะ เออเห็นแล้ว เห็นแล้วบัว กลับไปเอาตังค์ก่อนเนาะ
เดี๋ยว
ฮะ เอาเอาบิดบิด เออ โตขับเก่งนะครับ อ้าว ค่อยๆบิดนะ ลงขางข้างนะ เอ่อความเร็วขี่เท่าไหร่ครับ สิบหก อ่าพี่โต้ค่อยๆบิดครับท่านประธานโต้เอายิ้มใส่กล้องหน่อย
เดี๋ยวแม่จะ
ยิ้มใส่กล้องหน่อย
แม่โอ้แม่จะ
เจ๊กรอเจ๊กรอ
ไปโอ้แม่
อ๋อแบตจะหมดนะ อ่าโอเค ไปพอแค่นี้เนาะ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยแค่นี้ เดี๋ยว
อันต่อหลังไม่ได้ เราจะเพีย
ค่อยๆขับนะพี่โต้ โต้พามาชมสวนผักครับ อืม
มันด่า มาชมเบื่อ
พี่โต้พามาชมสวนผักครับ เอากลับกลับกลับ
ทำไมอ่ะ โอ้ยตายอ่ะ
ท่านประธาน ท่านประธานพามาไหนครับ มาชมสวนผักแล้วครับ โอเคครับ
อุ้ย น้ำ
เราต้องขึ้นพักนี้ครับมันมีน้ำเพิ่งลดหญ้า ลดหญ้าข้าวโพดไป
รักกัน เบิก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันมืนมันมืน มืนเกือบล้มเกือบล้ม
เยอะมาก
<laughs>
เบียนบ้าเบียน
ฮะ
ถึงบ้าเบียน
เออ อ่ะ
มัน ดิน
ครับเบาๆพี่โต
ดิน
ครับเบาๆเบื้องทางน้ำเบื้องทางเข้าบ้านน้ำ อ่ะค่อยๆบิดเข้าไป บิดเข้าไป เออบิดเข้าไป บิดเข้าไป
โอ้ยสนุกสนุกสนุก
สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกไหมครับเด็กๆอ้าวลง พอแล้วพี่โตบิดไม่ต้องบิดแล้ว บิดสวิต เออลง เก็บกุญแจ
ว่าเอาเลยยังยังงั้น
เอามานี่ เออพ่อ